ครับเพจติวกฎหมายกับพี่หมอนะครับวันนี้ในวิอาญาสองนะครับเรามารุยข้อสอบนะครับในเรื่องของการจัดหาทนายความให้กับจำเลยกันเลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยตามมาตราหนึ่งเจ็ดสามเนี่ยข้อสอบค่อนข้างจะออกบ่อยนะแล้วเป็น part ที่ง่ายที่สุดในวิอาญาสองแล้วนะครับเพราะฉะนั้นต้องเก็บคะแนนให้ได้เลยนะจ๊ะแบบเต็มๆเลยนะจ๊ะเอาให้เก็บ A มาฝากพี่หมอด้วยนะครับนะอ่ะอย่างที่บอกไปครับมันจะแบ่งเป็นทั้งหมด สามถึงสี่ กรณีนะครับก็คือกรณีที่มีอัตราโทษประหารชีวิตและมีจำเลยอายุไม่เกินสิบแปดปีในวันที่ถูกฟ้องเนี่ยนะครับแบบนี้สิ่งที่ศาลต้องทำก็คือศาลต้องถามนะครับว่าจำเลยมีทนายความหรือยังถ้าไม่มีต้องจัดหาให้เสมอซึ่งสองอันนี้พี่หมอขอตอบว่าเป็นกรณีที่เรียกว่าเป็นต้องมีอ่าคือต้องมีถ้าไม่มีปุ๊บต้องจัดให้นะครับนะอย่างที่สองครับกรณีที่มีอัตราโทษจำคุกไม่ว่าจะจำคุกสิบวันจำคุกตลอดชีวิตอะไรก็แล้วแต่เป็นสิ่งที่ศาลก็ต้องถามเช่นเดียวกันว่ามีทนายความแล้วหรือยังถ้าไม่มีและต้องการก็ต้องจัดหาทนายความให้กับตัวจำเลยนะครับเป็นไทยที่พี่หมอเรียกว่าเป็นแบบที่ควรมีอ่าก็คือเอ้ยควรจะมีนะมันมีโทษจำคุกเนี่ยนะครับแต่ว่าจะมีหรือไม่มีเนี่ยก็แล้วแต่จำเลยเขาว่าต้องการหรือไม่ต้องการนะครับนะซึ่งตรงนี้ออกข้อสอบค่อนข้างบ่อยนะครับอย่างเช่นในกรณีที่ว่ามีโทษจำคุกสิบวันศาลไม่ถามว่ามีทนายความไหมเนี่ยได้ไหมไม่ได้นะจ๊ะต่อให้จำคุกแค่สิบวันเนี่ยก็เป็นสิทธิ์ของตัวจำเลยเขาที่เขาจะต้องมีโอกาสได้มีทนายความนะเออถ้าเกิดว่าเขาต้องการเนี่ยต้องจัดหาให้เขาแต่ถ้าเขาไม่ต้องการก็แล้วแต่ไม่ว่ากันนะครับแต่การที่ไม่ถามย่อมทำให้กระบวนพิจารณานั้นไม่ชอบด้วยกฎหมายนะจ๊ะอย่างที่สองครับกรณีมีอัตราโทษจำคุกตลอดชีวิตศาลถามแล้วนะครับบอกว่าไม่มีแต่ก็ไม่ต้องการศาลต้องจัดให้ไหมไม่ต้องนะสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คืออัตราโทษประหารชีวิตกับจำคุกตลอดชีวิตนั้นไม่เหมือนกันนะจ๊ะเออถ้ามีโทษจำคุกตลอดชีวิตเนี่ยมันจะอยู่ในไทยไหนจ๊ะไทยควรมีใช่ไหมจ๊ะก็คือถ้าจำเลยต้องการค่อยจัดหาให้แต่ถ้าเกิดศาลถามแล้วว่าไม่มีแต่จำเลยไม่ต้องการเนี่ยศาลก็ไม่จำเป็นหรอกฮะที่จะต้องจัดหาให้แต่อย่างใดนะครับเนาะ อย่างที่สามครับมีโทษจำคุกสองปีนะครับทำร้ายร่างกายแต่บันดาลโทสะอย่างที่บอกไปครับบันดาลโทสะศาลจะจำคุกเอ่อลงโทษน้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดเพียงใดก็ได้อาจจะไม่จำคุกก็ได้เพราะฉะนั้นอย่างไรก็แล้วแต่เป็นกรณีเนี้ยถามว่าศาลมีโอกาสที่จะลงโทษจำคุกไหมมีเพราะฉะนั้นก็จะอยู่ในไทยที่ควรมีคือมีอัตราโทษจำคุกนะจ๊ะเพราะฉะนั้นแบบนี้ถ้าศาลไม่ถามผิดไหมผิดฮะไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับนะอย่างที่สี่ครับ ก็กรณีมาแถลงกับศาลว่ามีทนายความแล้วแต่ทนายเนี่ยไม่เคยมาศาลเลยในวันตอบคำให้การก็ไม่มาศาลในวันสืบพยานก็ไม่มาศาลในวันนัดฟังคำพิพากษาก็ไม่มาศาลเนี่ยแต่ในเมื่อจำเลยเขาแถลงแล้วว่าเขามีเนี่ยศาลยังต้องจัดให้อยู่ไหมเนี่ยไม่ต้องนะจ๊ะโอเคไหมจ๊ะจะจัดให้ก็ก่อนก็ต่อเมื่อไม่มีและต้องการใช่ไหมจ๊ะสุดท้ายครับก่อนพิจารณาในนัดแรกครับบอกว่าไม่มีทนายความนะ ปรากฏว่าก่อนที่จะมีการสอบถามคำให้การไม่ใช่นัดแรกก่อนที่จะมีการสอบถามคำให้การเนี่ยจำเลยไม่มีทนายความครับแล้วก็มีโทษจำคุกด้วยศาลดันไม่ถามครับเพิ่งมามีทนายความตอนอ่านคำพิพากษาเนี่ยชอบไหมไม่ชอบเพราะอย่างที่บอกพี่หมอบอกไปครับว่าเจตนารมณ์ของการมีทนายความในเคสเนี้ยมันเป็นกรณีที่ว่าเขามีโอกาสได้ปรึกษาหารือว่าเขาจะต่อสู้คดีหรือเขาจะให้การรับสารภาพดีนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับถ้าเพิ่งมามีทนายความตอนอ่านคำพิพากษามีประโยชน์อันใดครับเนี่ย <laughs> น่าจะมีประโยชน์แค่ตอนอุทธรณ์เนาะแบบนี้มันก็จะไม่ชอบด้วยกฎหมายนะจ๊ะแล้วก็อย่างที่บอกไปครับนัดแรกบอกว่าไม่มีแต่จะหาทนายความมาเองขอเลื่อนไปนัดที่สองนัดที่สองบอกว่าไม่มีแต่ขอให้แต่งตั้งให้ก็ถือได้ว่าเป็นกรณีที่ไม่มีแล้วก็ต้องการก็ต้องจัดให้นะจ๊ะศาลก็ต้องแต่งตั้งให้นะจ๊ะศาลจะมาบอกว่าเฮ้ยอันนี้มันประวิงเวลาไม่ได้นะครับนะสุดท้ายครับถ้าไม่มีโทษจำคุกเลยแบบนี้ไม่ต้องถามแล้วก็ไม่ต้องจัดให้นะจ๊ะมาดูข้อสอบกันนะครับนะเขาบอกว่าพนักงานอัยการครับเป็นโจทก์ฟ้องขอให้ลงโทษจำเลยในฐานชักหรือแสดงอาวุธในการวิวาทต่อสู้ครับซึ่งมีอัตราโทษจำคุกไม่เกินสิบวันนะครับนะตรงเนี้ยถามว่ามีอัตราโทษจำคุกไหมจ๊ะมีถ้ามีนั้นอยู่ใน category ไหนครับอยู่ใน type ควรมีใช่ไหมจ๊ะถ้าจำเลยเขาไม่มีและเขาต้องการเนี่ยนะครับก็ต้องอะไรฮะก็ต้องจัดให้สิ่งที่สำคัญก็คือก่อนที่จะสอบถามคำให้การเขาเนี่ยต้องสอบต้องเช็คก่อนว่าเขามีอะไรฮะเขามีทนายความแล้วหรือยังนะจ๊ะปรากฏว่าศาลชั้นต้นในเคสนี้นะครับในวันพิจารณาครับโจทก์ก็มาจำเลยก็มาศาลก็ได้อ่านคำและอธิบายฟ้องให้กับจำเลยฟังโดยไม่ได้เช็คเลยครับว่าเฮ้ยไม่ได้สอบถามจำเลยเลยว่าเฮ้ยมีทนายความแล้วหรือยังนะครับก่อนที่จะอ่านแล้วก็อธิบายฟ้องให้กับจำเลยฟังนะครับนะปรากฏว่า อย่างที่บอกไปครับถ้าเกิดใครจำมาตราหนึ่งเจ็ดสองวรรคสองได้นะครับสิ่งที่ศาลจะต้องทำอยู่สามอย่างคือหนึ่งอ่านและอธิบายฟ้องให้จำเลยฟังสองถามว่าได้กระทำความผิดจริงหรือเปล่าสามจะให้การต่อสู้ให้การรับสารภาพอะไรก็ว่ามานะครับซึ่งก่อนที่จะถามอันเนี้ยนะครับนะก่อนที่จะถามอันเนี้ยถ้ามีโทษประหารชีวิตจำเลยอายุไม่เกินสิบแปดหรือจำเลยเออหรือว่าตรงนั้นนะมันมีโทษจำคุกเนี่ยนะครับสิ่งที่ศาลจะต้องถามก่อนที่จะถามว่าจะให้การอย่างไรเนี่ยนะครับจะต้องเช็คก่อนจะต้องถามก่อนว่ามีทนายความแล้วหรือยังถ้าไม่มีทนายความก็ต้องไปดูว่าเฮ้ยมันเป็นแบบที่ต้องมีคือยังไงก็ต้องจัดให้ต้องการหรือไม่ต้องการไม่สนกับแบบที่ควรมีคือมีอัตราโทษจำคุกเนี่ยนะครับถ้าเขาไม่มีและเขาต้องการเนี่ยก็ต้องจัดให้เขาแต่ถ้าไม่ถามเขาเลยเนี่ยผิดตั้งแต่ต้นนะครับนะโอเคไหมจำเลยครับ แถลงให้การรับสารภาพโดยที่ไม่มีทนายความเห็นไหมเขาเสียเปรียบเห็นไหมจ๊ะและไม่ติดใจสืบพยานอีกต่างหากโจทก์ก็แถลงไม่ติดใจสืบพยานเพราะมันเป็นโทษเล็กๆน้อยๆเนาะไม่ใช่โทษห้าปีขึ้นไปเนี่ยถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยนะครับไอ้ตัวเนี้ยมันต้องสืบพยานนะเดี๋ยวเล่าให้ฟังแน่นอนนะครับตามมาตราหนึ่งเจ็ดหกเนาะศาลจดรายงานนะครับแล้วก็นัดฟังคำพิพากษา ถามว่าการดำเนินกระบวนพิจารณาของศาลชั้นต้นสำหรับจำเลยชอบด้วยกฎหมายไหมจ๊ะไม่ชอบจ้ะเพราะตรงนี้ตามมาตราหนึ่งเจ็ดสามถ้ามีอัตราโทษจำคุกก่อนเริ่มพิจารณาศาลต้องถามจำเลยก่อนเสมอว่ามีทนายความแล้วหรือยังนะครับถ้าไม่มีและต้องการต้องจัดหาทนายความให้แต่ step แรกต้องถามก่อนถ้าไม่ถามก็ผิดตั้งแต่ step แรกใช่ไหมจ๊ะก็ไม่ชอบแน่นอนนะจ๊ะตามปวิอาญามาตราหนึ่งเจ็ดสามนะครับก็จะมีวรรคหนึ่งกับวรรคสองถ้าวรรคหนึ่งบอกไว้ว่าถ้ามีโทษประหารชีวิตหรือจำเลยอายุไม่เกินสิบแปดปีในวันที่ถูกฟ้องก่อนเริ่มพิจารณาต้องถามว่ามีทนายความแล้วหรือยังถ้าไม่มีต้องให้ศาลเนี่ยแต่งตั้งให้เสมอนะครับนะไม่ว่าจะต้องการหรือไม่ต้องการก็ตามแต่ถ้ามีโทษจำคุกนะครับไม่ว่าจะจำคุกเท่าไหร่ก็แล้วแต่สิบวันหนึ่งปีตลอดชีวิตอะไรก็แล้วแต่ก่อนเริ่มพิจารณาครับศาลก็ต้องถามจำเลยเช่นเดียวกันว่ามีทนายความแล้วหรือยังถ้าไม่มีและจำเลยต้องการศาลก็ต้องแต่งตั้งทนายความให้กับตัวจำเลยนะครับซึ่งตามข้อเท็จจริงเนี่ยนะครับคำว่าก่อนเริ่มพิจารณาเนี่ยก็หมายความว่าก่อนที่ศาลจะเริ่มพิจารณาโดยการอ่านและอธิบายฟ้องให้กับจำเลยฟังแล้วก็สอบถามคำให้การกับจำเลยเนี่ยอันนี้คือสำคัญเพราะว่าเขาจะได้มีโอกาสไปปรึกษาหารือกันก่อนเนาะว่าเออจะสู้ติดแน่แพ้ติดนานหรือว่าจะสารภาพติดพอประมาณดีนะครับนะทีนี้เนี่ยในเคสนี้เนี่ยนะครับ โทษของตัวจำเลยคือจำคุกไม่เกินสิบวันก็เป็นกรณีที่มีอัตราโทษจำคุกอยู่ดีถึงแม้ว่าจะจำคุกแค่สิบวันก็ตามเพราะฉะนั้นก่อนเริ่มพิจารณาครับศาลต้องถามจำเลยว่ามีทนายความหรือไม่ถ้าไม่มีและจำเลยต้องการก็ต้องแต่งตั้งทนายความให้ดังนั้นการที่ศาลชั้นต้นดำเนินกระบวนพิจารณาโดยที่ไม่ได้สอบถามจำเลยผิดตั้งแต่ step แรกเลยเนี่ยนะครับจึงเป็นการฝ่าฝืนมาตราหนึ่งเจ็ดสามวรรคสองนะครับตรงนี้การกระบวนพิจารณาจึงไม่ชอบด้วยกฎหมายนั่นเองนะจ๊ะงงไหมจ๊ะไม่งงเนาะสบายๆไปสักข้อหนึ่งครับอันนี้คล้ายๆกันเลยนะครับชักหรือแสดงอาวุธอีกแล้วนะครับนะจำคุกไม่เกินสิบวันเห็นไหมมันออกข้อสอบค่อนข้างบ่อยนะในวันพิจารณาโจทก์จำเลยนะครับมาศาลนะครับศาลอ่านคำแล้วอ่าแล้วก็อธิบายฟ้องให้กับจำเลยฟังโดยที่ไม่ได้สอบถามตัวจำเลยเลยว่ามีทนายความแล้วหรือยังนะครับนะเออนะฮะจำเลยแถลงให้การรับสารภาพไม่ติดใจสืบพยาน โจทก์ก็ไม่แถลงใจไม่แถลงเอ้ยขออภัยโจทก์ก็แถลงไม่ติดใจสืบพยานนะครับศาลก็เลยนัดฟังคำพิพากษากระบวนการชอบไหมไม่ชอบเช่นเดียวกันเนื่องจากตรงนี้มีอัตราโทษจำคุกซึ่งโดยหลักแล้วก่อนเริ่มพิจารณาต้องถามจำเลยนะว่ามีทนายความแล้วหรือยังถ้าไม่ถามก็ผิดตั้งแต่ step แรกนะครับกระบวนการตรงนี้ที่ไม่สอบถามจำเลยว่าเอ้ยว่ามีทนายความแล้วหรือยังเนี่ยนะครับจึงไม่ชอบด้วยกฎหมายนั่นเองนะจ๊ะอ่ะข้อสอบออกเหมือนกันเลยเห็นไหมมันออกบ่อยนะจ๊ะอ่ะมาดูข้อนี้ครับ อัยการเป็นโจทก์ฟ้องจำเลยครับตอนนั้นจำเลยอายุ ยี่สิบแปด ปีแล้วอ้าวยี่สิบแปด ปีนี่มันเข้าหลักเกณฑ์ตามมาตราหนึ่งเจ็ดสามวรรคหนึ่งไหมเนี่ยไม่เข้าเนาะเพราะอันนั้นเท่าไหร่ฮะสิบแปดนะจ๊ะอย่าไปให้โจทก์เขาหลอกนะจ๊ะ ขอให้ลงโทษจำเลยตามมาตราสองเจ็ดเจ็ดวรรคสี่อ้าวทีนี้เขาก็เขียนมาว่าสองเจ็ดเจ็ดวรรคสี่เนี่ยมีโทษอะไรจ๊ะมีโทษจำคุกตลอดชีวิตเฮ้ยจำคุกตลอดชีวิตเนี่ยมันเหมือนประหารชีวิตไหมจ๊ะไม่เหมือนนะจ๊ะเพราะฉะนั้นแบบนี้มันเข้าหนึ่งเจ็ดสามวรรคหนึ่งหรือวรรคสองวรรคสองนะจ๊ะถ้าวรรคหนึ่งคือประหารชีวิตเนาะวรรคสองคือกรณีที่มีอัตราโทษจำคุกเนาะเพราะฉะนั้นแม้จะจำคุกสิบวันอย่างข้อเมื่อกี้หรือจำคุกตลอดชีวิตอย่างข้อนี้ก็ใช้หลักเกณฑ์เดียวกันคือเป็นหลักเกณฑ์ที่ควรจะมีทนายความคือศาลจะต้องถามว่ามีทนายความแล้วหรือยังถ้าจำเลยบอกว่าไม่มีแล้วจำเลยต้องการก็ต้องจัดหาทนายความให้กับจำเลยแต่ถ้าจำเลยบอกว่าไม่มีแต่ก็ไม่ต้องการนะครับแบบนี้ต้องจัดให้ไหมไม่ต้องจัดให้ครับเพราะถือว่าอยู่ในชนิดของการที่มีอัตราโทษจำคุกแต่ไม่ได้มีโทษประหารชีวิตนั่นเองนะครับนะอ่ะก่อนเริ่มพิจารณาครับเอาเคสนี้ศาลถามเนาะเพราะฉะนั้น step แรกผ่านไหมผ่านนะครับว่าจำเลยมีทนายความแล้วหรือไม่นะครับจำเลยบอกว่าไม่มีครับแล้วก็จำเลยก็ไม่ต้องการทนายความนะครับเพราะสำนึกผิดในการกระทำหากศาลพิจารณาคดีไปโดยไม่แต่งตั้งทนายความให้ชอบด้วยกฎหมายไหมจ๊ะชอบจ้ะเพราะว่าอะไรจ๊ะหนึ่งศาลถามแล้วสองจำเลยบอกว่าไม่มีแต่จำเลยไม่ต้องการศาลก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแต่งตั้งทนายความให้กับจำเลยเพราะฉะนั้นถ้าเป็นกรณีแบบนี้ทำยังไงฮะถ้าเป็นกรณีแบบนี้ก็สามารถดำเนินกระบวนพิจารณาไปได้โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องแต่งตั้งทนายความให้กับจำเลยเพราะจำเลยเขาไม่ต้องการนั่นเองเนื่องจากเคสเนี้ยเป็นแค่ชนิดหรือ type ที่มีอัตราโทษจำคุกเท่านั้นไม่ได้มีโทษประหารชีวิตนั่นเองนะจ๊ะเห็นไหมโจทย์เขาเอามาหลอกเรานะโจทย์เขาเรามาเอามาหลอกเราเรื่องอายุกับเรื่องจำคุกตลอดชีวิตเนี่ยมันไม่เหมือนประหารชีวิตนะสิบแปดกับยี่สิบแปดไม่เหมือนกันนะจ๊ะอ่ะเพราะนั้นดูดีๆนะพี่หมอก็เอามาให้ดูแล้วเราจะได้ไม่ไปโดนหลอกในห้องสอบกันนะจ๊ะอ่ะตามปวิอาญาครับจะต้อง ถ้ามีโทษจำคุกอย่างเคสเนี่ยนะครับก็คือโทษจำคุกตลอดชีวิตเนี่ยนะครับก่อนเริ่มพิจารณา step แรกศาลต้องถามก่อนพอถามเสร็จเรียบร้อยปั๊บถ้าจำเลยบอกว่าไม่มีและต้องการก็ต้องจัดให้แต่ถ้าจำเลยบอกว่าไม่มีและก็ไม่ต้องการด้วยแบบนี้ก็ไม่จำเป็นจะต้องจัดให้นะครับในเคสนี้อายุ ยี่สิบแปด ปีเนาะแล้วก็มีอัตราโทษจำคุกเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นไปตามมาตราหนึ่งเจ็ดสามวรรคไหนจ๊ะวรรคสองนะครับที่ก่อนเริ่มพิจารณาศาลจะต้องสอบถามว่ามีทนายความแล้วหรือยังถ้าไม่มีและจำเลยต้องการก็ต้องจัดหาให้เมื่อข้อเท็จจริงปรากฏว่าศาลถามแล้ว step แรกผ่านนะครับแต่ step ที่สองจำเลยบอกว่าไม่มีแต่ไม่ต้องการแบบนี้ต้องจัดหาให้ไหมไม่ต้องจัดหาให้นะครับดังนั้นศาลจึงไม่จำเป็นต้องแต่งตั้งทนายความให้หากศาลพิจารณาคดีไปโดยไม่มีทนายความให้กับจำเลยก็ย่อมเป็นการพิจารณาคดีที่ชอบด้วยกฎหมายแล้วเห็นไหมเขาเอาเรื่องอายุสิบแปดกับยี่สิบแปดมาหลอกเขาเอาเรื่องอัตราโทษประหารชีวิตกับจำคุกตลอดชีวิตมาหลอกนะครับเพราะฉะนั้นต้องแม่นตรงนี้นะจ๊ะถ้าไม่แม่นก็เสียคะแนนได้ง่ายๆเลยนะจ๊ะอ่ะข้อนี้ครับ ค <coughs> ล้ายๆกัน อัยการเป็นโจทก์ฟ้องจำเลยครับจำเลยอายุ ยี่สิบเก้า ปีขอให้ลงโทษตามมาตรา สามสี่ศูนย์ ทวิวรรคสี่อ้าวสามสี่ศูนย์ ทวิวรรคสี่มีโทษอะไรจ๊ะมีโทษจำคุกตลอดชีวิตนะจ๊ะถ้ามีโทษจำคุกตลอดชีวิตอยู่ในแบบไหนฮะต้องมีควรมีหรือมีก็ได้ไม่มีก็ได้จ๊ะอยู่ในชนิดควรมีใช่ไหมจ๊ะเออควรมีนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ศาลต้องทำมีกี่อย่างสองอย่างหนึ่งศาลต้องถาม step แรกสอง step ที่สองคือถ้าเกิดจำเลยบอกว่าไม่มีและต้องการก็ต้องแต่งตั้งทนายความให้กับจำเลยแต่ถ้า step ที่สองเนี่ยถ้าจำเลยบอกว่าไม่มีแล้วก็ไม่ต้องการต้องแต่งตั้งให้ไหมไม่ต้องแต่งตั้งให้นะครับปรากฏในข้อนี้ครับก่อนเริ่มพิจารณาครับศาลถามแล้วอ้าว step แรกผ่านนะครับจำเลยบอกว่าไม่มีครับแต่จำเลยก็ไม่ต้องการครับเพราะสำนึกผิดครับดังนั้นการพิจารณาไปโดยที่ไม่แต่งตั้งทนายความให้กับจำเลยชอบด้วยกฎหมายไหมจ๊ะชอบจ้ะเพราะว่าตรงนี้มันอยู่ในชนิดของควรมีถ้าควรมีนั้นเป็นไงฮะถ้าจำเลยเขาไม่ต้องการก็ไม่ต้องแต่งตั้งให้นะจ๊ะอ่ะเฉลยไปเร็วนะจ๊ะคล้ายๆกับข้อเมื่อกี้เนาะเปลี่ยนข้อเท็จจริงเล็กน้อยนะครับในเคสนี้ครับมาตราสามสี่ศูนย์ทวิวรรคสี่มีอัตราโทษจำคุกนะครับนะเพราะนั้นก่อนเริ่มพิจารณา step แรกศาลต้องถาม step ที่สองถ้าไม่มีและต้องการศาลต้องแต่งตั้งทนายความให้เมื่อข้อเท็จจริง step แรกผ่านเนื่องจากศาลถามจำเลยว่ามีทนายความหรือไม่จำเลยบอกว่าไม่มีแล้วก็ไม่ต้องการใน step ที่สองเนี่ยศาลเลยไม่แต่งตั้งทนายความให้กับจำเลยตรงนี้ก็ถูกต้องแล้วนะครับดังนั้นหากศาลพิจารณาไปโดยไม่ได้แต่งตั้งทนายความให้กับจำเลยการพิจารณาตรงนี้ย่อมชอบด้วยกฎหมายนะจ๊ะอ่ะไปเร็วๆนะครับนะอีกสักข้อหนึ่งครับตอนนี้ครับอัยการเป็นโจทก์ฟ้องจำเลยครับยี่สิบเก้าปีเหมือนกันนะครับอ้าวสามสี่ศูนย์ทวิเหมือนกันอีกแล้วนะครับนะเออก่อนที่จะพิจารณาศาลถามแล้วว่ามีทนายความหรือยังจำเลยบอกว่าไม่มีแล้วก็ไม่ต้องการเพราะสำนึกผิดนะครับนะหากศาลพิจารณาไปโดยไม่แต่งตั้งชอบชอบด้วยกฎหมายไหมชอบครับเพราะไอ้สามสี่ศูนย์ทวิวรรคสี่นี่เหมือนข้อเมื่อกี้เลยคือจำคุกตลอดชีวิตเนาะเพราะฉะนั้นต้องทำสอง step step แรกคือต้องถามถามไหมถามแล้ว step ที่สองก็คือถ้าเขาไม่มีและเขาต้องการต้องแต่งตั้งให้ในเคสนี้เขาไม่มีแต่เขาต้องการไหมเขาไม่ต้องการก็ไม่ต้องแต่งตั้งให้เพราะฉะนั้นจะดำเนินกระบวนการพิจารณาไปโดยที่ไม่แต่งตั้งทนายความให้กับจำเลยก็ชอบด้วยกฎหมายนั่นเองนะจ๊ะอ่ะคล้ายๆกันคล้ายๆกันไปเร็วๆนะครับนะถ้าเดี๋ยว part ต่อไปเรามาลุยข้อสอบตามมาตราหนึ่งเจ็ดสามกันต่อนะครับว่าจะมี point ไหนที่ชอบเอามาหลอกเราอีกนะครับถ้าเกิดว่าใครชอบอย่าลืมนะกดไลค์กดติดตามให้กับพี่หมอด้วยสำหรับใครที่สมัครสมาชิกพี่หมอก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ